ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม
ครับวันนี้ท่านดรไม่ได้ไปเรียน
ครับวันนี้ก็เพิ่งกลับมาครับ ก็วันพรุ่งนี้นะครับตอนเย็นนี้ตอนเย็นนี้ก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับเรียนพุธพุธพฤหัสศุกร์ลุงพร้อมครับ ครับก็เที่ยวไปเที่ยวมาสบายๆ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนครูของเราครับหลายท่านก็คงจะตั้งหน้าตั้งตารอคอย ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยให้ความสำคัญกับครูเรา ครูเราก็ตั้งใจฟังนะครับเพราะว่าเอ๊ะท่านนายกจะมาพูดเรื่องอะไรเนาะ สิบสามพฤษภาคมนี้นะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้ท่านนายกจะมา พูดมาคุยมาบอกอะไรกับเพื่อนครูของเราล้วนแต่เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับเพื่อนครูทั่วประเทศนะครับจะมีการถ่ายทอดสดจากเมืองทองธานีแต่ละจังหวัดจะต้องมีจุดจุดเดียวลงพร้อม นครพนมของเราก็ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมนะคิดว่าท่านผู้บริหารคุณครูคงจะเตรียมพร้อมและก็อยากฟังเหลือเกินว่าท่านนายกนั้นจะพูดให้กำลังใจครูอย่างไรนะเพราะว่าช่วงหลังๆในหลังจากมีการปรับโครงสร้างแล้วนี่รู้สึกมีความหวั่นไหวนะไม่มั่นคงหรืออย่างไรเอาท่านนายกลองพูดหน่อยนะครับวันที่สิบสามจะตั้งใจฟัง <laughs> และในช่วงนี้นะครับหลวงพ่อครับที่สำคัญก็คือการสรรหาคณะกรรมการสถานศึกษาชุดใหม่นะครับโดยเฉพาะสพปนครพนมเขตสองโดยท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชนี่มีหนังสือไปทุกโรงเรียนแล้วนะครับว่า ชุดเดิมนั้นหมดวาระไปแล้วนะครับนั้นทุกโรงเรียนนะครับจะต้องมีการสรรหาให้ เปิดเทอมให้ทันได้ใช้ได้ประชุมกันเลยนะครับในส่วนของโรงเรียนบ้านนายโนนาคอพัฒนานะครับก็ประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีกับท่านผู้ใหญ่ธีรศักดิ์ภักดีผู้ใหญ่บ้านนาคอยได้เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาชุดใหม่ นอกจากนั้นนะครับในที่ประชุมนะยังได้เสนอแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ คณะอนุกรรมการพื้นฐานอีกนะหมู่บ้านละสิบคนนะมีสามหมู่บ้านก็สามสิบคนเพื่อช่วยกันดูแล ลูกหลานของเรานะครับยังไงก็วันจันทร์หน้านะครับสิบหกพฤษภาเนี่ยก็ทุกโรงเรียนนะครับก็คงจะมีการเปิดเทอมนะฮะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างเต็มรูปแบบนะครับเปิดเทอมแล้วนะครับผู้ปกครองลูกหลานอู้นะครับโรงเรียนเตรียมแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดกีฬาชุด วัสดุเครื่องเขียนแบบเรียนนะครับเสื้อผ้าพร้อมแล้วนะครับทุกโรงเรียนตอนเตรียมให้ลูกหลานของเราเพราะนั้นลูกหลานเตรียมมาเลยนะครับวันที่สิบหกนะครับแต่ว่าบางโรงเรียนก็อาจจะมีการเปิดก่อนนะครับก็ขอย้อนหลังไปที่เจริญพรคำจารย์ประชุมที่แอมบาสเดอร์จอมเทียนชลบุรีนะครับระหว่างวันที่สองถึงสี่พฤษภาคมเนื่องจากในช่วงนั้นรายงานไปไม่ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามีปัญหาเรื่องสัญญาณนะครับอยู่ชั้นยี่สิบเก้าแล้วก็ติดทะเลอีกนะครับพี่น้องเพื่อนครูของเราก็จะได้ทราบว่าเออโครงการนี้เป็นยังไงการไปประชุมครั้งนี้นะครับมีผู้บริหารโรงเรียนประชารัฐนำร่องนะครับประมาณ สามพัน กว่าโรงทั่วประเทศนะครับเอาไปประชุมที่เดียวนะครับก็คือ Ambassador City จอมเทียนจังหวัดชลบุรีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะเลยนะครับวันนั้นไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านการุณสกุลประดิษฐ์ แล้วก็โดยเฉพาะบิ๊กบอสบิ๊กใหญ่ของเรานะครับท่านพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านไปมอบนโยบายนะแล้วก็ดุครูด้วยวันนั้นนะครับดุผู้บริหารเราด้วยนะครับผู้บริหารเราเดินออกไปเดินออกมาไปกินกาแฟนานเข้าเหลือเกินท่านดุเลยนะวันนั้นนะ เพราะฉะนั้นผู้บริหารของเราโอ้โห บิ๊กบอสของเราเอาจริงแล้วนะครับต้องพยายามเพราะว่าท่านบอกว่าท่านผู้บริหารเรานี่คือ Key Success นะครับคือผู้นำผู้เป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาโรงเรียนไปประชุมแล้วจะต้องมาชี้แจงต่อเพื่อนครูได้รับฟังนะครับสำหรับโครงการประชารัฐนี้นะครับเพื่อนครูห้านาทีโครงการประสานพลังประชารัฐด้านการศึกษาและการพัฒนาผู้นำนะครับเป็นมิติใหม่ของความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนภาคประชาสังคมอาจจะอาจเดิมอาจจะมีอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เน้นลงไปเลยนะครับว่าจะต้องมีความร่วมมือสามหน่วยงาน ก็คือภาครัฐก็มีเนี่ยแหละกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภาคเอกชนนี่ก็มีเยอะเลยนะครับที่มาสนับสนุนมีสิบเก้ารายการสิบเก้าหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็น True Corporation ปูนซีเมนต์ไทยปตท.เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับรวมแล้วนี่สิบเก้าหน่วยงานด้วยกันภาคประชาสังคมก็มาจากสภา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้บริหารโรงเรียนสัตยาไสยผู้บริหารโรงเรียนปัญญาทีป ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการประชารัฐนี่ก็คือเพื่อพัฒนายกระดับ การศึกษาในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยกความสามารถการเรียนการสอน ด้านภาษาอังกฤษนะครับซึ่งต่อไปนี้นะครับคงไม่นานก็คงจะมีหน่วยงานเอกชนเข้ามาที่โรงเรียนมารับผิดชอบอาจจะเป็นหนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสามมานิเทศกำกับติดตามเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของเราก็น่าติดตามนะครับก็น่าติดตามว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับโครงการประชารัฐนะครับปิดท้ายข่าววันนี้หน่อยนะครับเมื่อวานนี้มีโอกาสไปเที่ยวบุญบั้งไฟบ้านหาดกวน <laughs> กับท่านผู้บริการบุญธรรมสิทธิภานะครับพบท่านนายกสันติชัยมหาบอกว่างานนี้สนับสนุนก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็เพื่อนครูห้านาทีของเราตรงนั้นโอ้ยบอกว่าติดตามประจำเลยนะครับสอบตธีระชัยชัยมหา สิบเก้า ยี่สิบ นี้นะครับบุญบั้งไฟที่ชัยบุรีนะครับยิ่งใหญ่อลังการก็แล้วกันท่านนายกสันติบอกว่าโอ้รับประกันคุณภาพเลยนอกจากนั้นบุญบั้งไฟบ้านหนองปลาดุกนะครับตำบลบ้านพึ่งสิบหกพฤษภาเอาเลือกเที่ยวเลือกไปดูไปชมครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ครับผมต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีครับ โดยทางท่านเพ็ญสิรินะท่านคณบดีได้บอกว่าทางวิทยาลัยพยาบาลเนี่ยก็ส่งผลงานเขาเรียกว่า การนำเสนอผลงานที่ยอดเยี่ยมในที่ประชุมที่กวางโจวนะฮะหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า Excellent Oral Presentation แล้วก็ Excellent Poster Presentation ที่เมืองกวางโจวนี่ได้รับรางวัลชนะเลิศว่าอย่างนั้นในข่าวล่ามาเร็วเลยนะฮะขอแสดงความยินดีว่าลูกหลานบ้านเราไม่เคยแพ้ใครนะพูดตำหลักถ้าเรามีการ เอาใจใส่ตั้งใจในการถ่ายทอดให้ลูกหลานเนาะ วันนี้กับทางท่านผู้ในการอนันต์สุวรรณหงษ์ ผู้ในการโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับ จะจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันนี้นะจะมีการพูดคุยถึงงบประมาณต่างๆนะหลายเรื่องเลย สิบสี่นาฬิกาที่ห้องประชุมโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับ ลุงพร้อมหนึ่งในนั้นเดี๋ยวไป มีข่าวดีสำหรับลูกหลานที่จะเรียนคณะเกษตรและเทคโนโลยีลูกหลานลองฟังดูนะครับแล้วก็ตั้งใจฟังให้ดีว่าเมื่อจบแล้วเนี่ยมีงานรองรับอย่างแน่นอนครับจากคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนม
เด็กรุ่นใหม่ เรียนเกษตร มีงาน มีเกียรติ มีกิน คณะเกษตรและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนครพนม เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ในหลักสูตร ปวช ปวส หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต วทบ สี่ ปี และ สี่ ปีเทียบโอน ในสาขาวิชาต่างๆ พร้อมสวัสดิการเรียนฟรี อาหารฟรี ในระดับ ปวช และสำหรับผู้ที่จบหลักสูตรด้านเกษตรทุกระดับ สามารถเข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรมืออาชีพยุคใหม่ และหากมีคุณสมบัติครบ มีโอกาสได้รับสิทธิ์ในการจัดสรรที่ดินสปกไม่เกินไร่ละ ห้า ไร่ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปี ที่ฝ่ายวิชาการและวิจัย อาคารกาญจนาภิเษกตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็น เว้นวันหยุดราชการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า สาม สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น พี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มาเรียนมหาวิทยาลัยใกล้บ้าน มาตรฐานสากลกันนะครับ